ที่นี่คือป่าเหมี้ยง ที่ที่ผมได้ไปพักผ่อน คนหนึ่งเดินทางไกลมาจากกรุงเทพ แล้วก็ไม่ชอบเที่ยวลำบาก ส่วนอีกคนก็อยากเที่ยวแบบสบายๆ นี่เลยไม่ใช่คลิปที่พาเที่ยวแบบจริงจัง แต่เป็นคลิปพักผ่อน เพราะว่าที่ป่าเหมี้ยงเนี่ย มันหย่อนใจไว้ที่นี่ได้จริงๆ และนี่คือบันทึกเรื่องราวอีกฉบับที่ผมจะบันทึกไว้ Grotape เข้าที่พักหาข้าวกินดีกว่า
นี่ไม่ใช่การเปิดคลิปเพราะว่ามันต้องบอกว่าให้ไปเปิดที่ลำปาง แต่ว่าเราออกจากบ้านละ
ใส่ใจกัน
ทำไมชิคเกอร์มีน้องบูบี้ด้วยนะ ทุกคนจำนี่ได้ไหมรอบนี้ผมดำเมี่ยมนะ
เฮ้ย
เอาทำไมไม่ทำผมแดงแล้วเหรอคะ
รอบนี้ อ๋อ ผมพี่เสียแล้วค่ะ พี่ไม่มีผมให้น้องทำแล้วค่ะ ผมบางลงเยอะเลย ดูสิ คือวันนี้มาแบบธรรมชาติธรรมชาติใช่ไหม แล้วก็มาตุ้มเล่าให้ฟังว่าน้องในทีมบอกว่าถ้าเป็นเทปนอกมันจะมีความติดแกมนี่ก็เลยแบบมันจะแกมตรงไหนวะ ก็เลยมองไปที่เดรสตัวเอง ดูสิทุกคน นี่ว่าก็ไม่แกมนะ
ปกติ
เข้ากับธรรมชาติมาก
ใช่ไหม
อืม
พี่นายเซฮายแล้ว
อันยอง
อาจจะไม่ได้ลงก็ได้แต่มันก็ตัดทิ้งนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ดีกว่านี้ละกัน บุยโอ้อันนี้ค่ะอันนี้เริ่มใหม่แบบในคลิปเดียวกันเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำเป็นหลับก่อน
เราจะไม่ทำตามสูตร เราจะเปิดแบบไม่ซ้ำ เพราะว่านี่คือเทปนอกนะครับ บันทึกเรื่องราวของผมกับเพื่อนอีกกลุ่ม แน่นอนว่าใครเพิ่งเคยเห็นแม่สาวผู้นี้อาจจะไม่รู้จัก และนี่คือพลอย ผู้ที่แจกความสดใสให้คลิปของผมอย่างเวลาลอย และเชียงใหม่เชียงราย ส่วนผู้ร่วมทริปอีกคนก็คือนัตสึเกะนะครับ ใดๆแล้วนี่อาจจะเป็นการเที่ยวที่ส่วนผสมมันแปลกๆสักหน่อย พาเพื่อนมาเที่ยวกับแฟน และเส้นทางที่เราจะไปในป่าเหมี้ยงในวันนี้นั้น มันเลี้ยงรอบไม่ได้นะทุกคน ถ้าเป็นน้ำตกอย่างเงี้ย เย้ เราเป็นผู้พิชิต
คุณวิสัยทัศน์บดีเลยอ่ะ
ฮะ
วิสัยทัศน์บ่ค่อยดีเลย
อันเดียวอันเดียวอันใช่ไหมครับ
จากที่เห็นใช่ไหมว่าทางเขาค่อนข้างคอยเคลียร์รถแต่ว่าพอรู้สึกว่าอ่าธรรมชาติที่เนี่ยค่ะ วางฐานกิจกรรมไว้ค่อนข้างดีเลย มีทั้งแบบฐานโคลนแบบเปียกมากล้อเกือบติดอ่ะ แล้วก็มีฐานน้ำตกที่เป็นฐานล้างล้อด้วยตอนเนี้ยล้อเราก็สะอาดแล้ว ซึ่งตอนเนี้ยเราผ่านฐานล้างล้อมาทั้งหมดสองฐานติดเลยค่ะล้อเราก็เลยคิดว่าตอนนี้ล้อน่าสะอาดแล้ว เย่ ซึ่งงงมากเรามาจากเชียงรายใช่ป่ะ แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวไปลำปางกัน แล้วพลอยตื่นมาอีกทีอะอยู่แม่กำปอง ซึ่งอยู่เชียงใหม่ก็ถามว่ามึงนี่เราอยู่ไหนอะซึ่งเป็นแม่กำปองจริงๆก็คือมาทางแม่กำปองที่จะไปป่าเหมี้ยง ซึ่งในอินเทอร์เน็ตอะเขาบอกว่าไม่แนะนำทางนี้ แล้วก็ไม่มีใครมาจริงๆ ไม่มีไม่มีรถคนอื่นเลยนี่เราขับอยู่คนเดียว
รถรถครับจิ้งจอก
หมา หมา จิ้งจอกเลยอ่ะ มา มีฐานล้างล้อกันทุกคนดูดูดูพี่แม่ถ่ายฐานล้างล้อ
อ่านล้างล้อนี่กูจะฝ่าได้ไหมเนี่ยมันไปดูสูง้จังวะ
โอ
ได้อยู่ได้อยู่ อันที่จริงผมก็อยากจะบ่นให้ฟังอีกสักรอบนะว่านี่คือทางที่ยากมากๆสำหรับการขับรถยนต์คันเล็กของผมเนี่ยทางนี้ผมให้เก้าเต็มสิบไปเลยแล้วก็แนะนำให้ทุกคนใช้อีกเส้นทางหนึ่งด้วยนะครับทางที่ขึ้นมาจากอำเภอแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง คือถ้ากด จี พี เอส แล้วเห็นว่ามันผ่านแม่กำปองเนี่ยอย่าได้มาทางเส้นทางนี้เด็ดขาดแต่ถ้าคุณเซียนพอก็จะลองดูก็ได้นะฮะ ส่วนผมเนี่ยปาดเหงื่อตลอดทั้งทางเลยครับเหงื่อออกเต็มมือไปหมดเลย
เก่งมากเลยจ้า เก่งมากเลยจ้า
ของในรถอยู่
สวัสดีค่ะทุกคนคือพลอยพอจะทราบว่ามีคนรอเทปนอกเยอะมากนะคะ ก็เลยมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าเหมี้ยงจังหวัดลำปางนะคะ เย้ <laughs> ไฮ
มันได้ยินอะไรไหมเนี่ย
ได้ยิน
โอ้โห เสียงลำธารอย่างชัดอ่ะเพราะว่าอยู่ติดกับลำธาร ดูดิ
ทาดา ตอนนี้คิดอยู่แค่อย่างเดียวว่าเราจะกินอะไร
ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องถาม เจ้าของที่พักดูอีกทีว่าแถวนี้มันกินอะไรได้บ้าง
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วคือทุกคนแบบ คือ เออ น่าจะเล่าไปแล้วแหละในคลิปก่อนหน้านี้ คือมาตู้บอกให้มาเปิดคลิปที่นี่ก็เลย เพิ่งได้เปิดคลิปไม่ได้ข่าวแต่ว่าจริงๆแล้วเราผ่านความยากลำบากมาค่อนข้างประมาณหนึ่งเลย ซึ่งเนี่ยบอกมาแล้วว่าไม่เที่ยวลำบากไม่เที่ยวลำบาก แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนลำบากคือมาตูมที่ขับรถแต่ว่าพลอยหลับมาทั้งทางไม่ลำบาก ที่เนี้ยสวยมากแล้วคือแบบผ่านแม่กำปองมาแม่กำปองคนเยอะมากก็เลยอยากจะแนะนำที่นี่ว่าที่ป่าเหมี้ยงทุกคนที่พักธรรมชาติลื่นลมสงบได้พักผ่อนจริงๆคนไม่เยอะด้วยแล้วก็พี่ๆเจ้าของ nice มากๆถ้าแบบอืมอยากจะลองมาที่นี่ก็มาได้นะคะสงบกว่าแม่กำปองอีก แม่กำปองจะตีกูไหม
ไม่รู้
กูบอกว่าที่นี่สงบกว่าแม่กำปอง
ดีหน่อยที่ที่พักของผมคืนนี้เป็นที่พักติดลำธารจะได้พักผ่อนนั่งชิลกันบ้าง หลังจากขับรถผ่านเส้นทางสุดฮาฤโหดกันมา คืนนี้พวกผมเข้าพักกันที่คนบนดอยโฮมสเตย์ และนี่คือรายละเอียดของที่พักคร่าวๆนะครับสามารถกด pause ดูได้เลยนะ ผมชอบที่ว่าราคาที่พักที่เนี่ยคนละหกร้อยบาทเนี่ยรวมทั้งข้าวเย็นแล้วก็ข้าวเช้าไปด้วย คือเราไม่ต้องเหนื่อยออกไปหาอะไรกินข้างนอก สามารถพักผ่อนที่นี่ได้อย่างเต็มที่ได้เลย ด้วยความที่เราเที่ยวกับเพื่อนแต่ละคนก็จะมีรูปแบบในการเที่ยวที่แตกต่างกันไป โชคดีหน่อยที่ทั้งพลอยแล้วก็นัดชอบเที่ยวคล้ายๆกันก็คือไม่ลำบากและก็อยากใช้เวลากับแต่ละสถานที่ให้มันนานๆเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาถึงป่าเหมี้ยงกันแล้ว งั้นก็เราไปเดินชมหมู่บ้านป่าเหมี้ยงกันแบบไม่ลำบาก
โอ้บอกพอ
คุณบูลลี่ไก่เหรอเนี่ย บูลลี่ไก่ว่ะ
อากาศดีมากเลย happy มาก happy ที่ฝนไม่ตก happy ที่แดดไม่ออก แต่ว่าแสงสวยงาม
ตัวสะพานรักดอกเสี้ยวนี่มันเดินไปได้ไหมครับ
สะพานรักดอกเสี้ยวมันเดินไปได้ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีดอกเสี้ยวนะ มันมีแต่สะพานดอกเสี้ยวมันจะมีแค่ช่วงกุมภากับมีนา
อ๋อเป็นสะพานเฉยๆอ๋อครับ แล้วสะพาน
ถ้าจะเดินไปเที่ยวก็จะลงตรงบ้านหมอนใบชา
หมอนใบชา
ใช่พักโฮมสเตย์ไหน
คนบนดอยครับ
คนบนดอย มันจะเดินเดินผ่านตรงที่เดินผ่านมาตรงที่บ้านหมอนใบชา มันจะมีซอยเข้าไปเดินเข้าไป
อ๋อ ครับ แล้วนอกจากสะพานเราเดินไปเที่ยวที่ไหนได้อีกครับ
มันก็จะมีน้ำตกเล็กๆตรงนี้นะน้ำตกสองปาน
มีน้ำตก
มันเป็นแม่น้ำสองสายแต่มันแค่น้ำตกเล็กๆเนี่ยเดินขึ้นไปตรงนี้แล้วก็จะไปลงที่สะพานรักดอกเสี้ยวได้เลยวนไปได้
อ๋อครับ อืม อ๋อก็เดินเป็นวงกลมได้
ได้
อ๋อโอเคครับ ได้เลย ได้แล้ว
มีลูกชิ้นกินหรือเปล่า
จริงๆแล้วหมู่บ้านป่าเหมี้ยงก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ผมรู้สึกว่า มาเที่ยวแล้วเหมือนได้พักผ่อนจริงๆนะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยบรรยากาศของตัวหมู่บ้านที่เราสามารถเดินเที่ยวได้แบบสบายๆมีร้านค้าประปรายบ้างมีบ้านเรือนแล้วก็ยังเดินไปดูน้ำตกได้ น่าเสียดายที่สะพานดอกเสี้ยวที่เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่เรามาไม่ตรงช่วงที่ดอกเสี้ยวบานนะครับ เห็นพี่เจ้าของที่พักบอกว่ามันจะบานช่วงเดือนกุมภาของทุกปี แต่ก็บอกไม่ได้ว่าจะเป็นช่วงไหนของเดือน ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีสิ่งที่ทำให้ผมจะต้องกลับมาซ้ำแล้วก็มาแก้เกมอีกสักรอบแล้ว เป็นหมู่บ้านที่เงียบมากเลยนะ นี่คือเดินแบบชิวๆ ชิวไป เข้าที่พักหาข้าวกินดีกว่า เป็นไงมั่งผมพาคุณไปน่องแตก
ขอบคุณนะ ที่ช่วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยซ้ำเติมเอ้ยไม่ใช่
อ่า มันเป็นการเผาผลาญแคลอรี่นะ
นี่เราผมจะโชว์ให้นะ คือจะจะหาว่าไม่เจ็บจริง คือผมแปะ แต่ว่า
โอ้โห
ทรมานมากค่ะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ใช่ไหม
ทำไมกูเป็นคนอย่างนี้
คอมเมนต์ด่าให้หน่อยนะคะ <laughs> คอมเมนต์ด่าให้หน่อยนะคะทำไมทำอย่างนี้คะ
เฮ้ย ยังยืนยันคำเดิม เราไม่ได้ตั้งใจให้ลำบาก ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ นะ คือเราไม่รู้อ่ะ
ดอกไม้เยอะมาก คุณดู ดอกไม้มีทุกบ้าน ทุกรั้วจะต้องมีดอกไม้
เออ
และอุดมสมบูรณ์สุดๆ
นี่อะไรหน้าตาเหมือนทุเรียนเลย ถึงแล้วถึงแล้ว
พี่ชอบค่ะ พี่เหนื่อยมากเลย
ก็เดินอ้อมอ่ะ
อยากกินลูกชิ้นทอด
เออไปไปนั่งกินริมทานดีกว่าเออ
ถอดรองเท้าตรงนี้ใช่ไหม
ระวังหัวนะ กูเนี่ยระวังหัวนะ
หรือว่าหนูจะสั่ง
คือ มึงคนยังไง
ก็จิ้มลงมา
น้องไม่ล้ำเลย
เหี้ยมันสะเด็น <laughs> What the fuck
เนี่ยเข้ากันแล้ว คือแบบมันมีแต่คนที่ Amazing แต่ว่าคือมันปกติมากเลยนะเว้ยทำอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะเข้าดูนะ เรียบร้อย
โอเค คือกูคือกูก็รู้ว่ากูกลัวคลิปไม่มีอะไรตลก
<laughs> ไม่กูคนอย่างงี้จริง
อ๋อ อย่างนี้จริง
ใช่ชีวิตชีวิตชีวิตประจำวันกูเลย แล้วคือเวลาใครเห็นเนี่ยเขาเขาก็จะแบบทำอะไรอะกูแบบคน เวลาไปสั่งแบบชาเขียวสั่งลาเต้สั่งอะไรเงี้ยมันแยกชั้นมาใช่ปะก็แค่
ๆว้าว
นี่ ค่ะเนื่องจากสองคนนั้นอยู่ไกลอาจจะไม่ได้ยินเสียง พากย์เสียงโดยนสเคที อุ๊ยเตงเดินดีๆนะมันลื่นมันลื่น ไอ้แยมเจ๊อยากได้ดอกบัวอยากได้อยากได้อยากได้อุ๊ยไอ้แยมปลาดุก
อะไร
กูพากย์เสียงให้มึงอยู่
ฮะ
ตอนที่มึงกับพี่นัทลงไปข้างล่างใช่ไหมแล้วกูถ่ายไว้แต่ว่ากล้องอาจจะไม่ได้ยินเสียงกูเลยพากย์เสียงให้มึงลองไปดูเอานะ
อ๋อ เป็นเสียงแบบคู่รักใช้ชีวิต
ใช่ เอามาจากหนังเรื่องหนึ่งที่ดังมาก
แล้วก็ลำบากกูจะต้องไปแบบตัดเสียงออก
<laughs> มึงอาจจะชอบเสียงที่กูพากย์ก็ได้นะ ไอ้แงมจะอยากได้ดอกบัว <laughs> อะไรจะได้กินข้าว
ก็บอกว่าข้าวจะมาเสิร์ฟหกโมง
ผมและนัตสึเกะเป็นคนภาคเหนือ การกินอาหารบนขันโตกดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติ แต่ดูเหมือนพลอยจะตื่นเต้นกับอาหารเหนือในซุ้มขันโตกนี่มาก ไอ้ผมก็ลืมไปนะครับ ว่าเพื่อนไม่ได้มาจากภาคเหนือ แล้วก็สมัยที่เราเรียนมหาลัยด้วยกันที่แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ใช่ เชียงรายนะครับ ไม่ใช่เชียงใหม่ คือแม้ว่าพวกเราจะเรียนอยู่ที่ภาคเหนือก็ตาม แต่เราก็กลับไม่ได้มีโอกาสจะกินอาหารเหนือกันสักเท่าไหร่
นี่นะครับเมย์ ผู้บุกรุกสำรับอาหารนะครับ
ไม่เอาออกออกออก
มันกินไม่ได้แล้วลูกมันเค็มอ่ะ
มึงเค็มเค็มมึงมันมันสู้แรงกูได้มึงอีกมึงแค่ ลอง
มันยังไงเพื่อน คือที่แปะนี่คือแบบ ขอสักคำใช่ไหมเพื่อน
นานๆทีกรอเทปจะพามาเที่ยวทริปที่ได้พักผ่อนจริงๆ ถ้าไม่ใช่พลอยกับนัตสึเกะมาร่วมทริป ผมต้องเผลอใจพาไปลุยมากกว่านี้แน่ๆ แต่มันก็เป็นจังหวะที่ดีที่ทำให้ชีวิตผมได้พักบ้างเหมือนกัน ถ้าถามว่าบรรยากาศยามค่ำหรือตอนกลางคืนของที่พักมันดีแค่ไหน ผมให้ภาพมันเล่าเรื่องแทนผมเลยละกัน เพราะเป็นเช้าของวันที่ไม่ได้เร่งรีบอะไร หลังจากที่ได้ทานมื้อเช้ากาแฟดริปเติมความขม ผมก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพัก และแน่นอนว่าก็กดรูปไปให้สาวๆสักพันใบได้มั้ง พอเป็นที่พักติดลำธารบรรยากาศทุกอย่างก็ดูชิลๆสบายๆไปซะหมด รู้ตัวอีกทีก็ถึงเวลาสายใกล้จะเที่ยงวันแล้ว คงต้องได้เช็คเอาท์จากที่พักกันแล้วล่ะ เวลาที่เรามีความสุขมันจะผ่านไปไวแบบนี้สินะ และก่อนที่เราจะขับรถไปเที่ยวที่ไหนกันต่อเนี่ย เมื่อเรากินข้าวมื้อเช้าแล้ว ก็ขอเติมของหวานกันสักหน่อย มันก็ต้องมีและป่าเหมี้ยง ต้องมีคาเฟ่สักที่เลยนะ
ให้กัน เออแล้วก็ติดประตูไหมนะ คนคนนี้นะ เออ ไปไม่อยาก ไป
Recommend เป็นอะไรไก่
Recommend เป็นเนื้อค่ะ
เนื้อ
เพราะว่า คนก็จะชอบพวกเนี้ย
อืม
เอาเนื้อ
แต่ธรรมดาทานเนื้อติดมันได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เพราะมันตุ๋นแล้วติดมันนิดหน่อย
ได้ค่ะ
ดีเลยครับ
เนื้อสองไก่หนึ่ง
ค่ะ
โอเคแล้วก็น้ำเป็นชาสามได้ไหมคะ
หรือว่ายูอยากกินน้ำอะไรไหม
ใช่
เอาชาเอาเอาสองเอาชาสองแล้วก็เป็นน้ำเปล่า
เป็นน้ำเปล่า
หนึ่งค่ะ
แต่ว่ามันจะหามันเจอไหม หมายถึงมันใช้ เอ ไอ น้ำชาจากใบเหมี่ยงที่เสิร์ฟมาพร้อมกับวุ้นน้ำผึ้ง รวมถึงข้าวซอยที่เป็นเส้นอุด้งผสมกับใบเหมี่ยง ยูนิคขนาดนี้ราคาผมคงไม่เกี่ยงแล้วแหละ แต่เอาจริงๆมันก็ราคามาตรฐานของคาเฟ่ทั่วไปนะครับ ไม่ได้แพงอะไรมากมายเลย บรรยากาศที่ดีขนาดนี้กับข้าวก็อร่อย แถมยังได้ลองชิมเมี่ยงสูตรพิเศษที่ใส่ขิงดองเข้าไปอีก นี่มันของดีที่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านชัดๆเลยนะเนี่ย
แต่ว่าทำสักพัก
ดีใจมากๆที่ได้พบเจอกับคุณพี่เจ้าของ การที่ใครสักคนหลงไหลในการทำอะไรสักอย่าง มันมีเสน่ห์แบบนี้สินะ
โหลที่สองคืออะไรคะโหลที่สอง
โซ
เย้
หอมมากเลยค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ
ขมเลย
มันเข้ากันได้ไงวะขิง
เนาะ ตอนแรกหนูลุ้นว่าจะขมหรือเปล่าไม่ขมเลย
หอมขึ้นจมูกเลยค่ะ
เย้ดีใจมากเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
ทริปนี้จะเป็นทริปแก้แค้นตัวเองในวัยเด็กแก้แค้นแม่ ตอนนั้นแม่โอนเงินให้หนู
ทริปนี้ก็เลย เน้น
พี่จะไปกินทุกเวลาที่ตอนเด็กพี่กินประหยัดประหยัด
เน้นสุรุ่ย
แน่นอน พี่เขาไปกินอะไร
แล้วก็ยื่นมา
นี่เราออกมาจากป่าเหมี้ยงแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ซึ่งมีทั้งออนเซ็นมีน้ำพุร้อน แล้วก็แน่นอนว่ามีธรรมชาติที่เลิศเลิศเลิศมากๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนกำลังพาไปค่ะ ซึ่งทางก็น่าจะดีกว่าเมื่อวานนะคะ เสียดายไม่ได้ไปแม่กำปอง
ไม่ต้องเสียดายหรอกครับ
เดี๋ยวให้ดูทางนะ บุยบุย
อ้าว ดูทางใช่ไหม อ่ะปิ้ว หวังว่าจะไม่โหดร้ายเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานคือแบบใจเต้นตึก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 เหงื่อเต็มมือ
อืม
ได้ได้แต่ลุ้นระทึก
แค่คิดก็แบบ ภาพย้อนขึ้นมาเลยโอ้โหเมื่อวาน ตั้งแต่ขับรถคันนี้ไปเที่ยว แบบไปออกทริปอะไรมาอย่างเงี้ยนะเมื่อวานนี่คือที่สุดแล้ว เนาะ
หนึ่งในใจคุณ ลมดี เขาอย่างนี้เนาะเป็นหม้ออย่างนี้แต่ที่นี่บางทีแบบเขาอะ ไม่ได้ว่าง
อุ้ย
รถสดมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับ เท่าไหร่เลย
ตั๋ว ตั๋วคนอะสี่สิบบาทใช่ไหมสีเขียวเป็นตั๋วคน
คนละสี่สิบเหรอ
ตั๋วรถจะสามสิบบาทนี่
โอ
ตั๋วรถสามสิบบาทเป็นสีฟ้า
้
โอเค
โอ้ยทางร่มรื่นมาก อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
เย้มาแล้ว
ถึงแล้ว
เราจะมาทำอะไรที่นี่คะ
เอาถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วก็กลับ
อ๋อนี่เหรอ
เราต้องถ่ายท่านี้นะ
สีเหมือนเครื่องปริ้นเลย อ๋อ ชาวจีนสองคน
แล้วก็ท่านี้ท่านี้
ได้มาเที่ยวที่แจ้ซ้อน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
นี่คือแจ้ซ้อน <laughs> และที่นี่ก็คงเป็นอีกครั้งที่ผมมาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนในฤดูที่มันยังคงร้อนอยู่นะครับ ฤดูฝนจริงๆมักจะมาตอนที่เราตากผ้าล้างรถแล้วก็เดินป่า ดูเหมือนว่าความชุ่มฉ่ำจากฝนทริปนี้ผมคงไม่ได้เจอ แต่เอาจริงๆบรรยากาศของที่นี่ก็ดูดีเลยนะ
เออ
พี่รู้ไหมว่าพลังนี้ไม่มีแบต
จริงเขาก็จะมีบ่อต้มไข่ เอ๊ะ มีคนต้มไข่ทิ้งไว้ แน่นอนว่าน้ำพุร้อนบ้านเราก็จะมาพร้อมคู่กับไข่นะฮะนี่ มีคนต้มไข่ไว้ ไม่รู้มันจะสุกไปถึงไหนนะ
วิวข้างหลังสวยมาก ธรรมชาติดีมากเลยนะเนี่ย ทุกคนลำปางน่ามา
วิวข้างวิวข้างหลังเหรอผมวิวข้างหลังได้ปะ
<laughs> ได้ครับ คุณเป็นได้ครับ
โอ้กล้ามแขน ใหญ่ปะ
หนูมีแต่ไขมันอะจริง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 อุ้ย
ก็ก็ไขมันนั่นแหละจ้ะ
พี่เอาเดี๋ยวมันสั่นได้ด้วยอีมาตุ้มเอาไปลงแน่เลย
สั่นเลย
<laughs>
ให้ตูบอกว่าไม่น่าทิ้งกล้องเลย
มันบอกให้ถ่ายอะไรก็ได้อะ
ตัวผมเองคงต้องขออนุญาตเก็บเทปนอกนี้เอาไว้เป็นเรื่องราวว่าเคยมาเที่ยวที่ป่าเหมี้ยงและแจ้ซ้อนแล้ว วันไหนที่คิดถึงผมจะได้กรอเทปกลับมาดูได้เสมอ โดยปกติแล้ว playlist เทปนอกของผมจะเห็นเรื่องราวของเพื่อนฝูงบรรยากาศของเพื่อนฝูงซะมากกว่า แต่ด้วยความที่ทริปนี้เจ้าพลอยก็เดินทางมาหาผมด้วยตัวคนเดียว เทปนอกในฉบับนี้ก็เลยดูเหมือนจะเป็นการพักผ่อนซะมากกว่า อาจจะดูเป็นการเที่ยวแบบช้าๆไปด้วยซ้ำซึ่งก็ตรงกับที่หลายๆคนบอกมาว่าคลิปของกรอเทปมันจะดูสนุกบ้างบางคลิป และมันก็จะดูง่วงบ้างบางคลิป ผมก็เข้าใจได้นะครับ แต่ความรู้สึกที่ผมส่งผ่านในตัวคลิปเนี่ย มันเป็นความรู้สึกณช่วงเวลานั้นจริงๆ เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ไปด้วย ขึ้นอยู่กับสถานที่ต่างๆ เรื่องราวมันก็ไม่ซ้ำกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยคอมเมนต์และให้คำแนะนำสำหรับกอเทปนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นคำชมหรือว่าคำแนะนำมันก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้จริงๆ แน่นอนว่าผมจะพัฒนาไปอยู่ตลอด ไว้เจอกันในฉบับเรื่องราวใหม่ๆ ในเทปหน้านะครับ วันนี้สวีดัสสวัสดีครับ
เออเออ
อุ๊ย ขนตาพี่ปลิวตามลมหรือเปล่าคะขนตาหนู ปลิวตามลมนะคะ อืม <laughs>